อยู่ที่นี่ บ้านโคกกระทองอำเภอท่าวุ้ง ลพบุรี จ่าไหวทุ่งนาพาฝัน อยู่ที่ฟาร์มหมูยายสวง ยายสวงเงินเก็บประมาณเท่าไหร่ไหม
เออได้3 ล้านน่ะใกล้เคียง
ใกล้3 ล้านแล้ว
เลี้ยงหมูนี่แหละ
เลี้ยงหมูนี่แหละฝืนพ่อเลี้ยงหมู
เมื่อก่อนเลี้ยงที160 ตัว
โอ้เดี๋ยวนี้ประมาณเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
ตอนเนี้ยก็40-50 ตัว
40-50 ตัวเพราะว่า
เพราะว่า คือยังไงอะหมูราคาไม่ดี ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไป
มานี่ เนี่ยก็90 95สิ้นเดือนเนี่ยขายได้เลย
ช่วงหนักน้ำหนัก70-80นี่ผสมอีกยังแน่แม่
นะ
ผสมอีกยังแน่
แล้วแต่เรา
แล้วแต่
แล้วแต่เราจะให้มันกินยังไง
อาหารไม่เยอะ
อาหาร2 ถุง
อาหาร2 ถุงแล้วแต่
ปลาย4 ถุงปลายถุงหนึ่งหลัง2 ถุง แล้วแต่เราจะให้มันกิน
ตัวนี้แม่พันธุ์2 เดือนท้องแล้ว2 เดือน แม่พันธุ์2 เดือน แม่พันธุ์ช่วงนี้ น่าจะอยู่ประมาณ4 ตัวท้องแล้วตัวละ2 เดือนไล่กัน แม่พันธุ์4-5 ตัวประมาณ5 ตัวแม่พันธุ์ ช่วงนี้แต่ตัวนี้ออกไปแล้ว ใหม่ นี่ออกแล้ว9 ตัว ตัวลูกแยกไว้ แล้วแม่เขาอาจจะทับได้ เอาตัว3 วัน พวกนี้เพิ่งคลอดใหม่ได้3 วัน ขีดหลังไว้ทำไมแม่
อ๋อ ก็เราสังเกตแล้วแบบมันจะไม่สบายไม่ค่อย
สังเกตแล้วมันจะไม่สบาย ก็เลยขีดไว้
ขีดไว้เดี๋ยวขีดยา
โอ้ฉีดยา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่จะฉีดยา ประมาณเกือบ 19 ปีเกือบ20 ปีเกือบ20 ปีก็
19 ปี 20 ปีแล้ว ก็เดิมทีก็ขายของ
เริ่มที่ขายของ
ไหมล่ะก็แม่ขายของอยู่บิ๊กซี
ขายของแล้วทีนี้ก็มาเลี้ยงหมู
พอหลานมาเกิดก็หลานเกิดก็ต้องเลี้ยงหลาน
ครับครับครับ
เลี้ยงหลานคนนี้เลี้ยงหลานเราจะมานั่งเลี้ยงอยู่ไง
ครับก็มาเลี้ยงหมูด้วย
ทำเล้าหมูกันเนอะเนี่ยทำเล้าหมูเนี่ยลงทุนไปเนี่ย120,000เองมาก่อนของมันถูก
ครับครับครับ
120,000ลงหมูเลย100 ตัว หมู100ตัวทีแรกเลยอ่ะ ขายชุดแรกเลยได้ทุนค่าล้าวคืนเลย
โอ้ทำเล้าได้ทุนทำเล้าเฉยๆนี่แหละโอ
ใช่ใช่ ได้ทุนเลย
้ ครับครับ
นี่เราก็เลี้ยงต่อแตะต่อแตะมามีเงิน1 ล้าน2 ล้าน3 ล้านก็คือเงินหมูนี่เนี่ย
ครับ เงินหมูอีกแหละฝืนเพราะว่าเลี้ยงหมูครับวันนี้เรามาโอเคมาเลี้ยงมาพาพี่น้องมาเยี่ยมที่ฟาร์มหมูยายบงวันนี้เราเจอกันไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ใช่ จ้าสวัสดีจ้า